ครับผมสวัสดีครับพี่น้องอ่ามื้อนี้มา มาชมไอ้บรรยากาศบ้านบ้านสวนบ่าวเฮงครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันคัก โอ้มันแม่นบ่ล่ะนี่
เนาะไปครับ
ฮะแม่นบ่ล่ะ
โอ้แม่นมันบอกว่าเขาต้องตัดแต่งไอ้ตัดแต่งน่ะเนาะอันไหนบ่งามเขาก็เสริมแต่งเอาหวะ
บ่
เออ ต้องเดี๋ยวมาไหม
เอ้า โอ้ได้มาใหม่
เออ
สั่งอันใดสั่ง Lazada บ่
ช่วงนี้ไอ้ในออนไลน์ในเน็ต
โอ้
ก็พอใส่อยู่
อันนั้นมันเป็นไฟฟ้าบ่
ไฟฟ้าแบตเตอรี่
อืม
พอใส่อยู่
เออมันก็พอใส่เนาะตัด
อืม
แต่ง
อืม
โอ้บ่บ่ได้ไปทางใดบ่บ่ได้แล่นดินบ่นี่
โอ้ยช่วงนี้มันบ่มีงานหน้าฝนยุกอยู่
โอ้ช่วงนี้บ่มีงาน ช่วงหน้าฝนเนาะ
อยู่กับอยู่กับสวนนี่แหละ
โอ้เบิ่งเบิ่ง
อยู่ที่สวนสะอาดบ่นั่น
เบิ่งหมากครับพี่น้อง
หญ้าแปลนเบิดแล้ววะ
เตะ ไอ้ต้นใดที่ว่าหมากมันออกดอก โอ้มีมีออกดอกแล้วบ่
มากพี่ เออพุ่นต้น แล้วมัน
ต้นเตี้ยๆน่ะใส่เบิ่งไปเบิ่งเบิ่งมันคือมีดอกเร็วแท้
แต่ว่ามัน มันมันออกมาจากไหนมันมายังไงตัวนี้ มันงามมันฟังนี่แหละมันดินเก่านะ
บ่
บางผมสีเหลืองเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นดินเก่าบ่
เนี่ยมันมันดินเก่า
ว่ามันจังไดคือมีดอกเร็วแท้เนาะ
ยังว่าดอกมันออกดอกเสื้อไหมนี่ไหมนี่
เฮ้ย ใส่โอ้โอ้
นี่ไหมนี่ข้างล่างพี่ นี่ดิ
โอ้ แม่นบ่ดอกแม่นดอกมันอยู่บ่
จังหวะมันสิออกแสงวะเนี่ย แต่ตัวนี้มันแค่ไว้ตัวนี้มันเตี่ย
เออแต่ต้นมันแขะอันนี้
พี่เด้ดอกสองมันสิออกพี่ส้วมสองสิออกมึงมึงนี่ไหมนี่นี่
โอ้นี่นี่ เออใส่ใส่
นี่เด้ เริ่มแตกออก
โอ้กำลังแตกออกเนาะ
อืม
โอ้
แล้วตัวนี้มันคือออกไว้แต่ว่าอยู่
ว่าต้นต้นนี้เพิ่นออกไวเนาะมันได้เท่าไหร่ปี
ตัวนี้ครบเดี๋ยวครบปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็จะเดือนปลูกเดือนมิถุนา
บ่
ประมาณปีสามเดือนสี่เดือนนี่แหละแต่ว่าครบขวบมันเถอะ สามปีไอ้มันออก
โอ้
จอออกดอกว่ะล่ะเออ
เออแม่นแม่น โอ้นี่นี่ต้นมันไอ้ลำลำต้นมันอันนั้นเนาะ
อืมอืม
เขาเขาว่าให้นับนับวงตัวนี้มันตัว
บ่
หนึ่งสองนี่สองปี
แต่ว่าเอามาปลูกก็ต้นน้อยๆทำนี้เนาะ ไง
บ่แม่นน่ะต้นใหญ่ๆต้นพวกนั้นก็บ่แม่นสิออก
แล้วมันบอกว่าออกอยู่นะมึงจีน่ะ
ดอกแล้วบ่ ไปเบิ่ง
นี่เออแต่ว่าได้รุ่นสามสี่ห้าต้นแถวนี้นี่ว่า
โอ้นี่ต้นนี้
เออซื้อส่งหัวอะไรนี่วะนี่
แถวนี้งามเนาะ
อืมนี่ว่า
เบิ่งโอ้ยไปตัดจังได้ตัดถูกต้นมัน
ตัดหญ้าเอาเอ็นตัด
บ่
เออซีเมนเอานี่ตัดก็ตัดบ่ได้สมบอกเอ็นตัดก็ตัดบ่ได้นะตัวหญ้า
โอ้
สูงอยู่วะนี่
ข้อยว่าเดี๋ยว
นี่ต้นนี้งามกว่าหมู่นี่
เดี๋ยวสิออกเลยได้นี่
เออนี่ว่านี่ว่านี่งามดินสมบูรณ์
เนาะ ดินสมบูรณ์
พวกนี้มันเป็นมันเป็นเออดินเก่าดินเก่านะ
ดินเก่าบ่
ดินเก่ามันก็เฮ็ดแน่อยู่
โอ้ต้นนี้ลำต้นงาม
เพราะว่ามันเป็นนาดินนะตอนสีว่าเขาถมข่อยถมทีไหม
อืม
มันก็เอาดินมันถึงดินถาดอาหารแน่มึงทั้งคุณที่ไหนไปมึงทั้งคุณเนี่ย
เฮ้ย
คุณไอ้ไอ้ว่าแต่หมากไอ้หมากหลวงพ่อ ว่าแต่หมากพระ
เราไปเฮ็ดจังไดจังมันเหลืองแบบนั้น
มันดินถมไหม
โอ้ดินถมใหม่โอ้เป็นดินเหนียวเนาะ
อืม มันเป็นดินเหนียวดินนี่แน่
เป็นดินเหนียว
อืม
พอแห้งนี่แห้งคักเลยแล้วเนาะ
นี่วะ ยังไงก็ต้องห่วงไปยังไง
โอ้ เอาครับพี่น้อง
มึงจะมากระดอนมึงกระแด่งดิล่ะ มันจะมีแหละฝั่งนี้มันงามเด็ดรอหวยเอง
เออ
ไปแล้วคอยตัดจะข้าวด้วยตัวยางมึงมาก่อนก็ได้
โอเคโอเคโอเค
แล้วทายเขามาหนาเงื่อนก็ได้
โอเคโอเคโอเค โอ้ มันอาจสิสั่นๆในเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ไอ้นี่แม่โอ้เบิ่งหมากเพิ่น เพิ่น เป็นจังไดบ่มันเหลืองเดี๋ยวแต่มันบางต้นก็เริ่มเขียวแล้วครับ ถึกน้ำ มันเป็นจังไดบ่ล่ะนี่ โอ้ยเบิ่งเบิ่งอันนี้ทางเข้าบ้านเพิ่นพี่น้องบ่ได้มาดนครับ ก็เวลาว่างก็ได้มา หาเพิ่นเบาเฮง โอ้แต่นี่หมาก ไอ้หมากข้างหัวเพิ่นงามครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้โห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  นี่แหละครับบรรยากาศอยู่บ้านสวนบ่าวเฮงครับพี่น้องนี่บรรยากาศยามเย็นครับ กะสิประมาณนี้ครับ โอ้ยจังไดมือสั่นเนาะบ่ได้แก้บ่ได้ถอนบ่นี่ โอ้ย อ่าครับพี่น้องนี่แหละบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง อู้อันพุ่นก็เป็นบ้าน บ้านพักของเพิ่น สไตล์ญี่ปุ่นเพิ่น เออ ตัดแต่งกิ่งอย่างสวยงาม โอ้ ก็เขาดีตัวละเนาะ ครับ มื้อนี้ก็พอดีเลิกงานครับพี่น้องว่างๆก็เลยได้ย่างมาเอ้ยขี่ พอดีขี่มอไซค์มาเล่นครับพุ่นมอไซค์จอดอยู่ทางพุ่นครับ ได้ขี่มอไซค์มาเล่นกับบ่าวเฮงครับ อืม อ่ะจังไดคลิปนี้จบส่ำนี้นะครับผมพี่น้อง ก็บ่ได้ หยังหลายดอกมื้อนี้มาเล่นกับบ่าวเฮงซื่อๆแวะมาเล่นมาเยี่ยมเยียนเพิ่น โอ้มันคัก โอเคครับผมสวัสดีครับ